จะให้ความช่วยเหลือแก่เรารวมไปถึงการที่เราจะขึ้นไปเก็บตัวทีมชาติของ
กรรมการบริหารกองสลากสำนักงานสลากกินแบ่งขณะนี้เดินทางไปต่างวันนี้ไม่ได้มานะครับ ก็จะเป็นท่านที่ 13 กรรมการบริษัทแลมวอเตอร์โซลูชั่นแล้วก็ คุณพ่อก็เป็นประธานราษฎรหลายสมัย ในจังหวัดแพร่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เอาจริงเอาจังมาก ก็คงจะต้องให้เข้ามานั่งตรงนี้ แล้วก็ดูซิว่าเราจะพัฒนาฟุตซอลทั้งเดี๋ยวนี้ก็เป็น 48 49 ไปแล้ว ครับทั้งหมดครบถ้วน
ยิ่งนะครับที่ว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยได้ ตอบรับ เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
เรียนเชิญท่านนายกสมาคมฟุตบอลคุณวรวีได้กรุณากล่าวต้อนรับ
โค้ชนั้นเนี่ยเขาก็ เป็นวิทยากรให้กับทางสหพันธ์ฟุตบอลเขาก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วก็ มาเป็นวิทยากรนะครับมาเป็นโค้ช ก็ปรากฏว่ามีสองชาติที่แข่งกันเป็นแชมป์โลกก็คือบราซิลกับสเปนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ความสำนึกอย่างสูงนะครับที่ท่านให้ความกรุณาผมอย่างยิ่ง เพราะว่าผมจะดำเนินการประสานและติดต่อทาบทามด้วย
ผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยทีมชายนะครับ คือได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปร่วมประชุม Futsal Director ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ คำว่าเวิร์กช็อปของ AFC ที่
จะให้ความช่วยเหลือแก่เรารวมไปถึงการที่เราจะขึ้นไปเก็บตัวทีมชาติของ